ครับพี่น้องครับในส่วนของการสนับสนุนกิจกรรมของ Action Lure ในครั้งนี้นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจาก ร้านค้าผู้ผลิตและก็ผู้จำหน่าย อุปกรณ์ตกปลาหลาย ๆ ท่านนะครับ โดยเฉพาะโรงงานผลิตเหยื่อของ ประเทศไทยนะครับ คือลัวแฟคทอรี่โดยคุณณัฐวิทย์ศักดิ์สมบูรณ์ นะครับ มอบเหยื่อ ที่ระลึกนะครับ ในนามของ Action Lure มาจำนวน 100 ตัวนะครับเพียวฟิชชิ่ง นะครับไทยแลนด์มอบเหยื่อ มอบกระเป๋า กันน้ำนะครับแล้วก็กระเป๋าสำหรับ แม่บ้านนะครับบริษัทสยามซูจำกัดนะครับ มอบรอก ไอริสนะครับ แล้วก็เหยื่อมาจำนวนหนึ่งนะครับ บริษัทเอแคนแท็กเกิล นะครับ
ตาย
มอบเหยื่อ กบยางนะครับ พร้อมกับหมวกดูโอ บริษัท G-Max นะครับ บริษัท J&P Fishing นะครับ มอบอุปกรณ์ การตกปลานะครับ อุปกรณ์ปลายสายนะครับ ตัวริบบอนตัวต่อสายนะครับครีมสำหรับปลดปลา นะครับ แล้วก็ สาย PE นะครับไดนีมา มาจำนวน 1 หลอดนะครับ 6 ม้วน แล้วก็บริษัทไพโอเนียนะครับไพโอเนียมอบเสื้อสำหรับตกปลาเสื้อกัน UV 2 ตัวนะครับ หมวก 10 ใบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของลุงโอนะครับ ลุงโอมอบเสื้อ นะครับ เสื้อตกปลา 1 ตัวนะครับ มีเหยื่อ แล้วก็เสื้อ BX มินนาวนะครับจำนวน 5 ตัว แล้วก็ บริษัทเอ็มโพมานะครับเอ็มโพมามอบคันเบ็ด 2 คัน นะครับ คันตีปลอมสปิน 1 คันเบส 1 คันนะครับเอ็มโพมาโดยเฮียเหอโอโมโต้นะครับ แล้วก็ลูกโป่งฟิชชิ่งนะครับ ลูกโป่งฟิชชิ่งสนับสนุนของที่ระลึกก็คือแก้วที่ระลึกสำหรับ ผู้สนับสนุนและนักกีฬาทุกท่านนะครับ และที่ลืมไปไม่ได้คือในพื้นที่นะครับ ขอบคุณหน่วย ห้ามล่าสัตว์ทะเลน้อยที่ อนุเคราะห์สถานที่ให้เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องแอร์นะครับคณาทิพย์ฟิชชิ่งนะครับปอปลาตาโตฟิชชิ่ง นะครับ แล้วก็ที่ลืมซะไม่ได้คือสยามสปูนนะครับ มอบ ถังเก็บอุปกรณ์นะครับซองใส่คันเบ็ดถุงมือกัน UV นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้อง Action Lure แล้วก็พันธมิตรทุกท่านนะครับ คิดว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกท่านนะครับ คิดว่าโอกาสต่อไปเราคงจะได้ร่วมกิจกรรมกันอีก นะครับนะแล้วก็ในส่วนของผู้จัดนะครับ ด้วยความ เคารพนะครับ เรียนด้วยความเคารพว่า ในส่วนของผู้จัดยังบอล ส่วนของผมเองและส่วนของหมอนะครับ ผู้ประสานงานทุกท่านนะครับ ทุกท่านยังบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ ในส่วนของการจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาด นะครับ ถ้ามีอะไรบกพร่องนะครับ ขอได้รับความกรุณาจากพี่ๆน้องๆทุกท่านว่าได้โปรดแนะนำนะครับ ได้โปรดแนะนำได้โปรดช่วยเหลือได้โปรดสั่งสอนผู้จัดมือใหม่นะครับ คิดว่าครั้งต่อไปคงจะ ทำกิจกรรม แบบนี้ได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าได้รับความอนุเคราะห์กับ จากทุกท่านนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณหัวหน้าโม่งนะครับพี่ตุ้ยของเรานะครับ หัวหน้าทีม Action Lure ที่มีส่วนผลักดันให้เกิดกิจกรรม เหล่านี้ใน หลายๆ ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ในส่วนของทีม Action Lure เองเราก็มีแนวคิดที่จะจัดกิจกรรมเหล่านี้ให้ครบกับทุกภาคใน1 ปี นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางไกลมาจากเชียงใหม่นะครับ มาจากภาคเหนือภาคกลาง นะครับ ภาคอีสานรวมถึงพี่น้องภาคใต้ที่ช่วยกันผลักดันนะครับ ช่วยกันสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นในพื้นที่ของบ้านเรานะครับ เหมือนที่พูดในครั้งแรกนะครับ ที่แนวคิดในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้คือเรา พี่น้องนักตกปลาชาวภาคใต้นะครับ เหมือนกับลูกเมียน้อยนะครับ เนื่องจากพื้นที่ห่างไกลไม่ค่อยมี สนามให้ประลองฝีมือกันนะครับ ผมเลยมีแนวคิดปรึกษากับพี่ตุ้ยนะครับ น้ำมงของพวกเราว่าน่าจะส่งเสริมผลักดันให้กิจกรรมพวกนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้บ้าง นะครับ แล้วก็เห็นแล้วว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีกับจากทางพี่น้องถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ในคราวต่อไปผมก็ คงต้องขอรบกวนพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับช่วงนี้ก็ให้พี่น้องรับประทานอาหารกันตามอัธยาศัยนะครับทานได้เต็มที่นะครับ หมดแล้ว อะไร ยังไงตรงไหนหมดตักได้เพิ่มได้เติมได้นะครับ ทานให้อิ่มนะครับ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมภาคกลางคืนมีเกมให้เล่นแล้วก็การจับรางวัลนะครับลุ้นรางวัลผู้โชคดีกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ